แพรช้าตลอดเลย รีบๆหน่อยสิ เดี๋ยวจะรีบไปเก็บขวดอยู่นะแพร
รู้แล้วนะเอียวบ่นแบบนี้เป็นสิบสี่ปีแล้วนะ ไม่คิดจะเบื่อมั่งเลยเหรอ ไม่เอาไม่ว่ากันนะนะนะ
โอเคเราแค่ล้อเล่นนะไปรีบไปกันเถอะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอียว เอียวจะเก็บขวดไปทำอะไรอ่ะ มันสกปรกจะตาย
ขวดเนี่ยมันมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างนะแพร
น่าเกลียดสกปรกฮิช
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแพร แพรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
อ่ะนักเรียนเข้าใจประโยชน์ของขวดแล้วหรือยังครับ โอเคดีมากครับ แล้วก็กลับไปทบทวนด้วยนะครับ อ่ะศิลวัตรบอกชั้นได้ครับผม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะโอเคครับเชิญไปได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวเอาไปสัญญาณนะครับผม
โอ๊ยเจ็บ จะตีเราทำไมเนี่ย
นี่เห็นไหมประโยชน์ของขวดที่ครูบอกให้
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะที่ครูพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย
เนี่ยขวดอ่ะมันมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างรู้ไหมประโยชน์ของมันคืออะไรหนึ่งนำไปรีไซเคิลได้สองนำไปประดิษฐ์เป็นสิ่งของได้
เอาน่าเอาน่าไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้ว ยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราอยู่ดีอะ ว่าแต่เย็นนี้เราจะไปไหนกันดี
เดี๋ยวไปที่ทุ่งนา
ไปทำอะไรที่ทุ่งนา
อ๋อเดี๋ยว
โอเคงั้นไป
แหมเรียกเบาๆก็ได้ โอ้ยแพรผลักฉันทำไมเนี่ย แรงก็เยอะมาบวกกับเยอะ
เล่นๆเฉยๆน่ะเพื่อสร้างความสนุกสนานไง
โอ้โหอันนี้ไม่เล่นแล้ว
แล้วเราจะไปทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปจับกบกันนะ
ไอ้เหี่ยวก็ เอี้ยวเอี้ยวเราได้กบมาแล้ว
ไหนดูสิ แพรทำไมมันตัวเล็กจังอ่ะ ปล่อยมันไปเถอะให้มันแพร่ไปก่อนแล้วพอแพร่แล้วเราก็ไปจับใหม่ต่อ
อะไรอ่ะ อะไรก็ห้ามห้ามไปหมด อันนี้มันก็ใหญ่แล้วนะมันก็กินได้แล้วนะ ไม่โกงไม่กินมันแล้ว โหน่าเบื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแพรเราขอโทษอ่ะ เราขอโทษจริงๆ กลับมาก่อนสิ ขอแล้วนะ แพร เมื่อวานเราขอโทษนะ
อะไรอีเนี่ย
เดี๋ยวจะชวนเธอไปปลูกต้นไม้ด้วยขวดอ่ะ
ฉันไม่ไปหรอก มันไร้สาระมันก็น่าเบื่อเอาแต่ปลูกปลูกปลูกต้นไม้อยู่นั่นแหละจะอนุรักษ์ทำไมอะป่ามันน่าเบื่อฉันจะไปเต้นฉันจะไปร้องเพลงเนาะกบเนาะ
ใช่ ไปไม่ต้องไปทำอะไรไร้สาระหรอก
ก็จะเป็นสาวแล้ว คนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ ไอ้บ่าวเจียงไฮ้
แกแกแกรู้ไหมเอียวเขาได้ไปเรียนต่อข้างนอกแล้วนะ
ฮะที่ไหนอะ
เอียวเขาได้รับทุนการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้ว แพรเธอเป็นอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอไปเข้าพักนะ
เดี๋ยวแพรแพร
ทำไมอ่ะเราไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมต้องทิ้งเราอยู่คนเดียว เดี๋ยวก่อนค่ะพ่อ หนูจัดอันนี้อยู่
แพรแพรแพร
อ้าว เอล
แพรเราจะกลับมาเรียนต่อที่นี่แล้วนะ
แล้วเอลจะหนีเราทำไม รู้ไหมว่าแพรเสียใจแค่ไหน
เราไม่ได้หนีไปไหนหรอก เราอยู่ในขวดที่เธอทำอยู่นี่ไง เราดีใจนะที่เธอทำแบบเนี้ย
เอลขอบคุณนะที่ทำให้เรารู้คุณค่าของมัน ไป ไปที่ทุ่งนาด้วยกันไปหาอันนี้ด้วยกัน
ได้เลย
ไป ทำไมอ่ะ เราไม่เข้าใจ